สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและวันนี้กินอะไรโดยสะใภ้เยอรมัน by NuPloy ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ อาจจะเห็นว่าพลอยโพสต์คลิปน้อยลงนะคะ เนื่องจากพลอยต้องไปเรียนแล้วนั่นเองค่ะ แต่พลอยสัญญานะคะว่าถ้าพลอยมีเวลาว่างเมื่อไหร่พลอยจะรีบมาทำคลิปดีๆนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะพลอยมีเมนูอร่อยมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ นั่นคือเมนูเนื้อตุ๋นน้ำจิ้มแซ่บ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเวลาที่พลอยโพสต์นะคะสำหรับตอนนี้ไปชมวิธีการทำเนื้อตุ๋นน้ำจิ้มแซ่บกันเลยค่ะ
ส่วนผสมสำหรับการทำเนื้อตุ๋น เนื้อสะโพกวัว สามร้อยห้าสิบ กรัม รากผักชี สอง ต้น กระเทียม สี่ กลีบ น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยดำ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงพะโล้ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนชา ผงชูรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ซีอิ๊วขาว สามช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา และน้ำเปล่า สองจุดห้า ลิตร ส่วนผสมสำหรับการทำน้ำจิ้ม พริกแดงจินดา สาม เม็ด หรือตามชอบ กระเทียม ห้ากลีบ น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ ยี่สิบ กรัม และเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ขั้นตอนการทำเนื้อตุ๋น ทุบรากผักชีและกระเทียมให้พอแตกเล็กน้อย ต้มน้ำเปล่า สอง ลิตรด้วยไฟแรง เมื่อน้ำเริ่มเดือดใส่รากผักชีและกระเทียมลงไป ตามด้วยพริกไทยดำ ผงพะโล้ ผงชูรส น้ำตาลทรายแดง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นรอจนน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่เนื้อวัวลงไปต้มทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงด้วยไฟกลาง ระหว่างที่ต้มให้คอยตักฟองออกให้หมดนะคะ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมง เติมน้ำเปล่า ศูนย์จุดห้า ลิตร และใส่เกลือลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากันและต้มต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมง ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม ใส่กระเทียม พริกแดงจินดา และเกลือลงไปตำให้ละเอียด ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะนาว คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เสร็จแล้วตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่ง หั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำใส่จาน ราดด้วยน้ำซุปที่ใช้ตุ๋นเนื้อเล็กน้อย โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่ง สำหรับเมนูนี้อาจจะใช้เวลาทำนานสักหน่อย แต่รับรองว่าอร่อยคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปอย่างแน่นอนค่ะ